เรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลก จะรำคาญเต็มทีไหม แต่ทำไมถึงชอบพูดแต่พูดเรื่องเดียว ทั้งนี้ก็เพื่อความเข้าใจกันท่านผู้รับฟัง ว่าที่โลกมีพระพุทธศาสนาขึ้นมานี้ไม่ใช่ว่าเป็นของไร้ประโยชน์ พระพุทธเจ้าทรงช่วยโลกให้มีความสุข แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ชาวโลกไม่ค่อยยอมรับนับถือ ความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าโลกจะมีความสุข โลกชาวโลกทั้งหมดจงรู้จักยอมรับนับถือความดีของท่านผู้มีคุณ สำหรับท่านผู้มีคุณทั้งหมด อันดับแรกก็ได้กับพ่อแม่ รองมาลงมาก็ครูบาอาจารย์ รองลงมาก็ท่านผู้ให้ความอุปการะ ถ้าคนทุกคนรู้จักความดีของท่าน ว่าท่านเคยให้การเกื้อหนุนเราให้มีความสุข ให้มีชีวิตขึ้นมาได้ให้มีวิชาความรู้ บรรเทาความทุกข์ที่เราบังเกิดขึ้น เราก็พากัน ยอมรับนับถือความดีของท่าน สำหรับบิดามารดา ในวันก่อนได้พูดพลาดมานิดหนึ่งในด้านความกตัญญูรู้คุณ บิดามารดานี่ความจริงท่านมีคุณแก่ลูกมาก แต่ถ้าว่าบรรดาลูกบางทีอย่าลืมคุณของท่านเสียก็ได้ เคยได้รับความฟังมาบ่อยๆว่าลูกมีความอกตัญญูไม่รู้คุณท่าน แม้แต่เรื่องเล็กน้อยบางที การแบ่งปันทรัพย์สิน มีที่ดินที่มีที่ไม่สม่ำเสมอกัน แต่เรื่องของที่ดินนี่พื้นที่จะให้ราบเรียบเสมอกันก็สามารถจะทำได้ในปัจจุบัน แต่ถ้าว่าในสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องทุ่นแรงทำไม่ได้ เพียงแบ่งปันกันว่าคนนี้ได้ตอนนี้คนนั้นได้ตอนนั้น เพียงเท่านี้ลูกทรพี ที่ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ ก็กลับจ้วงจับโจมตีบิดามารดาว่าไม่มีความยุติธรรม นี่ลักษณะของความเลวอย่างนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่าคบ คนที่มีความประพฤติเลวแบบนี้ไม่ควรคบ ถ้าไปคบเข้าเราก็จะเลวไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าคบอารมณ์ของความเลวอย่างนี้ไว้ในใจ เขาไปกล่าวว่าพ่อแม่อคติพ่อแม่อคติไม่ยุติธรรมไม่มีความรักลูกรักไม่เสมอกัน ความจริงคำว่ารักไม่เสมอกันนี่ยังมีใช้คำว่ารัก แต่มีหลายท่านบอกพ่อแม่ใช้ไม่ได้เป็นคนไม่ดี เพราะอะไรเพราะว่าแบ่งปันทรัพย์สินก็ไม่สม่ำเสมอกันก็พื้นที่ดินนี่ท่าน จะทำให้มันเสมอกันได้ยังไง แล้วก็ไปนั่งดูความดีของพ่อของแม่ ถ้าเราจะไปคิดว่าทรัพย์สินภายนอกที่พ่อแม่ให้ไม่สม่ำเสมอกันพ่อแม่ท่านไม่ดี ก็จงมองดูเสียใหม่ มองดูว่าร่างกายของเรานี่เราได้มาจากใคร ที่เราเกิดมานี่เรารักร่างกายของเรา รักมากกว่าพ่อรักมากกว่าแม่รักมากกว่าสามีและภรรยารักมากกว่าบุตร ที่เรามันได้มาจากใคร ถ้าจะบอกว่าพ่อแม่ท่านไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดเราก็เกิดมาก็ต้องขอประทานโทษ ว่าถ้ารู้ว่าเขาไม่ต้องการให้เกิดเราเสือกเกิดมาทำไม เสือกเกิดไม่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่รักถ้าหากว่าท่านไม่รักจริงๆมันเป็นของไม่ยาก ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่หรือไปอยู่ในท้องท่านแกล้งทำแท้งแล้วเราก็ตาย ออกมาแล้วถ้าไม่ท่านไม่ช่วยเหลือในสมัยที่เราช่วยเหลือตัวเราเองไม่ได้เราก็ตาย ถ้าไม่ให้วิชาความรู้เราก็ไม่สามารถจะรู้อะไรได้การที่ท่านต้องประคับประคองเรามาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดามีความลำบากต้องอดอยากทุกอย่างเพื่อลูกทนุถนอมกายทุกอย่างเพื่อลูกก็มีความรักในลูก เมื่อมารดามีครรภ์แก่หนักทำงานไม่ไหวท่านพ่อคือบิดาก็ต้องทำงานเพิ่มเติม เมื่อจะคลอดแต่ละคราวมารดาเกือบจะต้องเสี่ยงชีวิต พ่อก็ต้องเสียทรัพย์สินไปอย่างหนัก เมื่อลูกออกมาแล้วความลำบากของพ่อของแม่นับตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็ก กินไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนนอนกำลังจะสบายลูกตื่นขึ้นมาร้องจ้าเมื่อไรบิดามารดาก็ต้องตื่น แต่ลูกป่วยไข้ไม่สบายบิดามารดาก็มีความเดือดร้อน ช่วยทุกอย่าง เป็นนั้นว่าบิดามารดาเสียสละชีวิตของตัวเพื่อลูกได้ ทรัพย์สินทั้งหลายถ้าหากว่าท่านไม่มีลูก ท่านก็ใช้ของท่านตามสบายพอมีลูกเข้ามาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะทำไว้เพื่อลูกทั้งหมด ต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยการทั้งปวงระมัดระวังทุกอย่าง การให้การศึกษาแก่บุตรก็ดิ้นรนโรงเรียนไหนดี ไปต้องการไปโรงเรียนนั้นพาหนะไม่มีจัดหาค่าพาหนะไม่ดีไม่ดีก็ต้องซื้อรถยนต์ให้ เสียเงินเสียทองในการให้การศึกษาแก่ลูกแก่เต้ามากเท่าไหร่บิดามารดาไม่เคยบ่น เรียกว่าเวลาที่ลูกเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งคนสองคนคิดว่าทรัพย์สินที่ไม่มีนี้มันไม่พอ ก็ต้องหาสร้างต่อให้มันมากเกรงว่าลูกจะลำบาก สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นความเหน็ดเหนื่อยของบิดามารดาเสียสละทุกอย่างเพื่อลูก เพราะนั้นว่าพูดกันง่ายๆเบาๆ ไม่ต้องพูดกันมาก ถ้าเราเองเป็นพ่อเป็นแม่เขาถ้าลูกมีความรู้สึกอย่างนี้บ้างเราจะมีความรู้สึกว่ายังไง จะมีความพอใจไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าท่านโลกจะเป็นสุข ก็ต้นลูกจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณที่บิดามารดาทำหน้าที่ของตนเรียบร้อยแล้ว สนองตอบแทนบุญคุณท่านจงอย่าสร้างความสะเทือนใจให้เกิดขึ้นกับท่าน ถ้าว่าท่านไม่มีทรัพย์สมบัติทั้งหลายมอบให้ให้เลยเป็นทรัพย์ภายนอกก็ต้องคิดว่าชีวิตของเราและเลือดเนื้อทั้งหมดเราได้มาจากไหน ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของท่าน อย่าถือว่าการเกิดบิดามารดาไม่ได้สนใจแต่ว่าเกิดมาแล้วท่านสนใจความดีของท่านตอนนี้จะไปทิ้งไว้ที่ไหน คนประเภทอกตัญญูไม่รู้คุณคนแบบนี้สมเด็จพระชินสีห์บอกว่าเป็นคนเลว จงอย่าคบ ถ้าเราเข้าไปคบเมื่อไหร่ เราเองก็ต้องถูกตอบสนองแบบนั้นเช่นกัน เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็จะแบกความเลวอันนั้นแหละมายกปยปอปั้นให้แก่เรา เพราะแม้แต่พ่อแม่ให้ชีวิตของเขาเขาก็ยังสามารถที่จะทิ้งได้ อย่าลืมได้ ถ้าเราเป็นคนภายนอกไม่เคยให้ชีวิตแต่เลือดเนื้อของเขาเขาจะมีความกตัญญูรู้คุณของเราได้ยังไง ข้อนี้ขอบรรดาท่านนั้นหลายใคร่ครวญให้มากว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงแนะนำเรานะ มันควรไม่ควรเพียงใด นี่ประการหนึ่ง รายการที่สอง ท่านบอกว่าจงยอมรับนับถือคนดีผู้มีอุปการะ หรือว่าที่บาลีกล่าวว่าจงบูชาบุคคลที่ควรบูชาคำว่าบูชานี่แปลว่ายอมรับนับถือ พ่อแม่ทุกคน หวังดีต่อลูกแนะนำพร่ำสอนลูกให้มีความสุข ถ้าว่าลูกไปมีความทุกข์สร้างความระทมเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่ หรือว่าไปมีโทษจะต้องติดคุกติดตารางพ่อแม่ก็ทนไม่ไหวต้องวิ่งไปหาทางช่วยเหลือ คนประเภทนี้เราต้องยอมรับนับถือท่านว่าท่านเป็นคนดีทำทุกอย่างเพื่อท่านเพื่อท่านจะได้มีความสุข คำบูชานี่แปลว่ายอมรับนับถือไม่ใช่ไม่ใช่เอาธูปเทียนไปจุดบูชาไม่ใช่อย่างนั้น นี่ถ้าจะมีคำถามถามเข้ามาบอกว่าถ้าพ่อแม่ของเรากลายเป็นโจร เราควรจะยอมรับนับถือท่านไหม ถ้ายอมรับนับถือท่านก็ท่านเราก็จะกลายเป็นโจรไปด้วย แต่ความจริงการยอมรับนับถือเราต้องยอมรับนับถือ จะถือว่าการคบหาสมาคมกับโจรเป็นความชั่วนั่นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ว่านี่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา ในเมื่อท่านเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเราไม่ยอมรับนับถือท่านจะยอมรับนับถือใคร ถ้าจะถามเข้ามาอีกว่าถ้ายอมรับนับถือท่านเราก็ต้องกลายเป็นโจร อันตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ไว้เลือกนับถือเลือกบูชาเฉพาะในกิจในฐานะที่ท่านเป็นบิดามารดา อย่าไปนับถืออย่าไปบูชาในฐานะที่ท่านเป็นโจร ตอนนี้ก็สร้างความยุ่ง มันยุ่งแล้วสิ พ่อแม่เป็นโจร แต่เรายอมนับถือท่านในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่ แต่ไม่ยอมรับนับถือท่านในฐานะที่เป็นโจรเราจะทำยังไง วิธีทำมันก็ไม่ยากว่าท่านเป็นพ่อเราท่านเป็นแม่เรายอมรับนับถือยอมกราบยอมไหว้ในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ใช่ในฐานะเป็นโจร ท่านป่วยไข้ไม่สบายเราก็เลี้ยงดูท่านเราก็ให้อาหารท่านประคบไปปฏิบัติพยาบาลท่านในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่ เรายอมรับนับถือแต่เพียงในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้น สำหรับตอนที่ท่านเป็นโจรท่านไปปล้นกับใครเราไม่เอาด้วย เราไม่ยอมปล้นเราไม่ยอมลักเราไม่ยอมขโมย แต่ว่าถ้าว่าท่านมีความต้องการด้วยอาหารเราให้อาหาร ท่านต้องการได้ยารักษาโรคเราให้ยารักษาโรค เราท่านต้องการในการปฏิบัติเพื่อความอยู่เป็นสุขของท่านเราทำ และจะกล่าวกันต่อไปว่าไม่เป็นการสนับสนุนโจรหรือก็บอกว่าไม่ใช่ นี่เป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีคุณ เราไม่ได้เป็นโจรด้วยเพราะเราไม่ใช่โจร มาอีกท่านหนึ่งก็ครูบาอาจารย์ เคยพบบรรดาคณะอาจารย์บางท่าน มาสมัยหนึ่งท่านบอกว่านักเรียนนักศึกษา ไม่ไหวเลยเห็นหาว่าครูบาอาจารย์เป็นทาสของรัฐบาลบ้างเป็นทาสการเงินการทองบ้าง เป็นลูกจ้างสำหรับในการมาสอนบ้าง เมื่อฟังแล้วก็รู้สึกว่าสลดใจ ในลักษณะอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าไม่ใช่แดนของความสุข โลกนี้ความมีความทุกข์ท่านบอกว่าถ้าเรายอมรับนับถือพ่อแม่ปฏิบัติให้มีความสุขเรานั่นแหละเป็นผู้ดี จะไปทางไหนอาศัยความกตัญญูรู้คุณ เขาบิดามารดาเป็นปัจจัยจะเป็นเสน่ห์ให้คนทั้งหลายรักไปทางไหนก็มีคนอยากคบหาสมาคมเพราะเราเป็นผู้รู้คุณเขา สำหรับครูบาอาจารย์ ท่านจะเป็นลูกจ้างใคร ท่านจะเป็นทาสรับใช้ของใครก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ว่าเราก็บูชาท่านตอนหนึ่งตอนที่ท่านหวังดีกับเราก็ให้ความรู้กับเรา แต่หากว่าท่านถือว่าท่านอยู่ในฐานะเป็นลูกจ้าง ท่านก็สอนอย่างในฐานะท่านรับจ้างเข้ามาสอน มีหน้าที่ก็สอนไปนักเรียนนักศึกษาจะรู้อะไรหรือไม่รู้ไม่สำคัญ เป็นอันว่า ไม่สนใจมีหน้าที่สอนกี่ชั่วโมงก็สอนเท่านั้นสอนแล้วเด็กจะรู้เรื่องหรือไม่รู้ก็ช่างถึงเวลาก็กลับบ้าน อย่างถ้าครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ถือว่าท่านทำหน้าที่เฉพาะในการเป็นลูกจ้างจริงๆหรือเป็นทาสทาสรับใช้ ถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดสอนจ้ำจี้จำไชเราไม่รู้พยายามให้รู้ ดีไม่ดีสอนบ่อยๆแล้วเราทำไม่ได้ ลงโทษ ให้การลงโทษของท่านไม่ใช่ทำด้วยการอาฆาต ทำด้วยอาการลักษณะที่เรียกว่าต้องการให้เราเป็นคนมีความรู้ต้องการให้เราเป็นคนดี ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏขึ้น เราก็ต้องบูชาท่านตรงนี้ บูชาตอนที่ท่านสนใจให้เรามีความรู้ ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งบูชาในฐานะที่ท่านเป็นอะไรต่อเรา หรือว่าจะไปนั่งบูชาในฐานะที่ท่านเป็นขี้ข้าของใครเป็นทาสของใคร ท่านจะเป็นทาสของใครท่านจะเป็นลูกจ้างของใครเราจะไปสนใจสนใจอย่างเดียว ว่าความรู้ใดๆที่เราไม่มีแต่ครูบาอาจารย์สอนให้ต้องถือว่านั่นเป็นความดีของท่าน ยอมรับนับถือยอมเคารพนบนอบท่านในฐานะผู้ให้ความรู้ ถ้าหากว่าเราเองเป็นคนสอนตั้งใจสอนถ้าเราเองเป็นพ่อแม่ตั้งใจเลี้ยงลูก ถ้าลูกทำอย่างนั้นเราจะมีความรู้สึกอย่างไรคืออกตัญญูไม่รู้คุณ หาว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจสร้างให้เกิดหาครูบาอาจารย์มาจ้างเพียงแค่เขาต้องการคำสอน อย่างนี้ความสะเทือนใจมันก็มีกับเรา ถ้าเรายอมเขาถ้าเขายอมรับนับถือเราเคารพเราเราก็มีความสุข ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าอารมณ์ใจอย่างนี้จงอย่ามีแก่คนทั้งโลก ให้รู้จักบูชาคุณความดีคือยอมรับนับถือความดีของบุคคลผู้มีความดี ต่อจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นคนทุกท่าน จะเป็นใครก็ตามที่เขาสามารถเกื้อกูลเราให้มีความสุข ถ้าเราไม่มีอาหารเขาให้อาหารกิน เราไม่มีผ้านุ่งจะห่มเขามีมีผ้านุ่งผ้าห่มเขาเอามาให้ เราไม่มีค่ายวดยานพาหนะเขาจ่ายให้ ในอย่างนี้เราจะมีความสุขเราจะมีความทุกข์ ในเมื่อคนมีคนประคับประคองเราเราก็มีความสุข ชีวิตของเราจะทรงขึ้นมาได้เพราะอาศัยเกิดการเกื้อกูลของท่านหลายเหล่านี้ แต่คนประเภทนี้เราควรบูชาไหมคำว่าบูชาหมายถึงการยอมรับนับถือ เราก็ต้องบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องตัวอย่าง คนที่เป็นยอดกตัญญูในเขตพระพุทธศาสนา คือท่านพระสารีบุตร เวลานั้นท่านราธพราหมณ์ ท่านเป็นฆราวาสเป็นคนแก่มาอยู่ในสำนักของพระพุทธพระพุทธเจ้าสามปี องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงทราบแล้วก็เฉยเฉย แต่วันที่สามเห็นความดีของราธพราหมณ์ที่จิตใจเข้ามาคบหาสมาคมกับพระ มีจิตชุ่มชื่นไปด้วยธรรมเห็นว่าจะบรรลุมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงเสด็จตามไป เสด็จไปบริเวณรอบๆวิหาร พระบรรดาพระทั้งหลายก็ตามไปเมื่อราธพราหมณ์เวลานั้นเอาข้าวล้างบาตรตอนเย็นล้างบาตรมาน้ำล้างมาเท พระพุทธเจ้าเห็นเข้าจึงหยุดถามว่าพราหมณ์มาอยู่ได้ยังไง ความจริงท่านทราบ พราหมณ์ก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแก่ลูกหลานเขาไม่เลี้ยง เขาเห็นว่าเป็นคนแก่ไม่มีที่กินที่อาศัยจึงมาอาศัยพระกิน ดู ดูแต่ลูกหลานของพราหมณ์นี่มันอกตัญญูไม่รู้คุณคนจริงๆมันลืมคิดไปว่าทรัพย์สินที่มีในบ้านราธพราหมณ์เป็นคนสร้างขึ้น ชีวิตและเลือดเนื้อที่มันมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยราธพราหมณ์เป็นคนสร้าง แต่พอราธพราหมณ์เป็นคนแก่มันไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงแล้วก็ขับไล่สายส่งออกจากบ้านต้องมาอาศัยพระ พระอาศัยที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีความเมตตามีความสงสาร จึงรับราธพราหมณ์ไว้ในอุปการะ ถ้าลักษณะของท่านโดนเข้าแบบนี้ท่านเห็นว่าดีแต่ชั่ว เป็นเรื่องของท่าน เรื่องนี้เราก็ไม่ยุ่งด้วย เป็นเรื่องของท่านก็แล้วกันท่านเห็นว่าดีหรือชั่วมันเป็นเรื่องของท่าน ตามใจท่าน เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทรงทันจึงหันไปถามพระว่าใครรู้คุณของพราหมณ์นี้บ้าง ก็มีพระสารีบุตรนั่งคุกเข่าพนมมือกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ารู้คุณของพราหมณ์พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้ายังถามว่าสารีบุตร พราหมณ์ผู้นี้มีคุณกับเธอเมื่อไหร่ พระสารีบุตรจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพราหมณ์ผู้นี้มีคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อสามปีก่อนโน้นพราหมณ์ยังอยู่ที่บ้านข้าพระพุทธเจ้าเคยไปบิณฑบาต พราหมณ์นี้เคยให้ข้าวแก่ข้าพระพุทธเจ้าทัพพีหนึ่งพระเจ้าค่ะ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกให้พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์บทให้กับพราหมณ์ นี่สำหรับในด้านพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณแต่คนที่มีอุปการะแม้แต่ราธพราหมณ์ ให้ข้าวใส่บาตรหนึ่งทัพพีองค์สมเด็จพระจินสี ที่สอนไว้ว่าทุกคนจะมีความรู้จักความกตัญญูรู้คุณ พระสารีบุตรและพระทุกองค์ท่านปฏิบัติตามนั้นให้ข้าวทัพพีหนึ่งท่านถือว่ามีคุณ จากนั้นพระสารีบุตรจะไปทางไหนก็ตามทีจึงเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของบรรดาพระและประชาชนทั้งหลาย ว่าพระสารีบุตรนี่เป็นจอมกตัญญูรู้คุณ การไม่ว่าใครแม้แต่รารับพราหมณ์หรือไม่ใช่ก็ตาม เมื่อใครใส่บาตรให้แก่ท่านสงเคราะห์ท่านให้สถานที่อยู่ที่อาศัยพระสารีบุตรไม่ลืมคุณ จึงเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนทั่วไป และความเป็นผู้กตัญญูรู้คุณไม่ลืมคุณคนก็คือ เมื่อพระสารีบุตรจะเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมย่อจากพระอัสสชิว่าเจธัมมาเหตุปัปภวาเตสัง เหตุงตถาคโต โยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมณโณ ซึ่งแปลเป็นใจความชัดๆว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเหตุของธรรมนั้น และความดับของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ ท่านฟังธรรมเพียงเท่านี้ท่านมีความเข้าใจ และก็ตามพระสาอัสสชิมาบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงรับคำสอนของพระอัสสชิเพียงเท่านี้ท่านถือว่าพระอัสสชิมีคุณกับท่าน ถ้าท่านทราบว่าเวลานั้นพระอัสสชิอยู่ทางทิศไหนเวลานอนท่านหันศีรษะไปในทางนั้น ไม่ยอมเหยียดเท้าไปทางที่ครูบาอาจารย์อยู่ เป็นเพียงทราบข่าวเพราะพระสมัยก่อนไม่ได้อยู่รวมกัน เมื่อสำเร็จอรหันต์ก็ต่างคนต่างแยกกันไปท่านทราบข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใต้ท่านนอนหันศีรษะไปทางทิศใต้ ถ้าอยู่ทางทิศเหนือก็นอนหันศีรษะไปทางทิศเหนือ และคนทุกคนก็สรรเสริญว่าท่านดี อีกรายการหนึ่งก่อนที่ท่านจะนิพพาน ลูกทุกคนของแม่คือในตระกูลพระสารีบุตรมีพี่น้องด้วยกันเจ็ดคน ทุกคนเป็นพระอรหันต์หมดแต่แม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เวลาที่จะนิพพานท่านลาองค์สมเด็จพระพิชิตมารปฏิบัติ ไปนิพพานในห้องที่ท่านเกิด เพื่อหวังจะโปรดมารดา และในที่สุดก็สามารถพูดจาให้คำแนะนำจนกระทั่งมารดามีความเลื่อมใส ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือได้พระโสดาปัตติผล นี่จะเห็นว่าพระสารีบุตรเป็นยอดคนผู้ตั้งอยู่ในความกตัญญูรู้บุคคลบุคคลที่ทำมีคุณ ฉะนั้นพระสารีบุตรจึงเป็นผู้มีตำแหน่งใหญ่คือเป็นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจะไปในแดนไหนก็ตามแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดงก็รักท่านเพราะท่านเป็นคนใจดีรู้คุณของท่านรู้คุณคน คนที่จะมีอารมณ์ดีรู้คุณคนนี่ก็ต้องเป็นคนดีมีจิตเมตตา เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงช่วยโลกในตอนนี้ก็คือว่าจงอย่าลืมความดีของบุคคลอื่นที่ให้เรามีความสุข ถ้าเรามีความอกตัญญูไม่รู้คุณบุคคลที่ให้ความสุขกับเรา ที่ให้ตำแหน่งหน้าที่กับเรา กรรมอันนั้นมันจะเผาใจเรา เพราะก็รู้ว่าเราเป็นคนไม่ดีจะไปหาใครก็ไม่มีใครเขาอยากคบ ไม่ต้องการจะคบด้วยเพราะคนที่มีคุณอย่างบิดามารดาครูบาอาจารย์ยังอกตัญญูไม่รู้คุณได้ ยังทำลายท่านได้ก็เขามีคุณอะไรสำหรับกับเราแล้วเราจะไปดีกับเขาได้ยังไง นี่บรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลาย การช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธศาสนาช่วยโลกท่านลองช่วยกันคิด ว่าในรูปนี้ที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำมามันเป็นปัจจัยของความสุขหรือว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ สำหรับวันนี้เรื่องพระศาสนาช่วยโลกก็ต้องจะต้องยุติกันเพราะเวลามันหมด ก่อนจะลาก็ขอให้พรแก่ท่านขอทุกท่านผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล หากปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี